ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ในเว็บมีโมเดลนะครับ เป็นเกมเว็บ วันนี้เล่นเกมเว็บกัน ขี้เกียจเข้าเกมเครื่องครับ นี่เสียงไม่ค่อยมี ไม่มีทั้งวันนะ เริ่มเกมแรกกันเลยครับ เย่เย่เย่เกมคืนโหด โหด โหดและโหด เล่นแล้วจะรู้ว่าโหดห้ามเลียนแบบ เกมนี้เป็นเกมที่รุนแรงนะครับ
คำนี้ให้มิตรภาพยืดยาว
เพื่อมิตรภาพ
คำไหนมิตรภาพยิ่งใหญ่
ที่ยืดยาว เชดโด
สลัดบาร์เติมได้ไม่อั้นนะคะ
ที่ Sizzler
ได้ยังอ่าไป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 อ่ามาตืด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 แห่ช่วงนี้มันยังไม่มีอะไรนะครับเอาเข้าไปไปอ่าเรียบร้อย นี่จุดพีคยังไม่พีคมาก อุ้ยเชดโดมีความโหดร้ายสูงนะครับเด็กที่ดูห้ามลอกเลียนแบบนะครับอุ๊ยเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่ทำกระทำและถูกกระทำเดินย่ำเลือดแต่ไม่มีเลือดติดเท้า โอซ่าบอลนี่ต้องเอาให้ถึงที่สุด เอาเอาไม่ล้มอ่าล้มละ ไปอืมไปสิ เอ้ยมีถอยหลังด้วยไปชุดเอาอันนี้เป็นยิงปืนนะครับ โอ้โอเค มึงขึ้นมาสิ นัดปิดตายไปต่อครับ ลูกซอง ปึ๊บจึ๊บอุ้ย โอ้ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ไปครับ เอาใหม่เอาใหม่ เจ็บ จับ มึงขึ้นให้พร้อมกูไม่ได้อะครับ เยช อืออือบริษัทอะไรทำไมมีปืนแม่งกดโอ้ย ไม่น่าพูดมากเลย อือ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเลือดหายไปสองแล้ว โอ้ย โอ้ย ทำไมมันยากอย่างนี้ อืม เอาวะ อืม มีการต้องลุกชาร์จด้วย เยี่ยม อืม แลกนัดกันครับ โอ้ย อือ ต่อไปคนโหดครับ โอ้โห อือหือ เย้ โอ้ย เป็นจังหวะ Yeah หมด โอ้ มาละ เดี๋ยวดูความเป็นบอส ด่านนี้ยากที่สุด สุดที่ไหนกันเรา ดูไอ้อ้วนนี่นะครับ ดูนะครับ ปืด จบแหละ ยังไม่จบ จบจริงๆ ฮือ จบ แค่นี้เลยครับ โอเคครับ อืม มีเกมอื่นไหม เดี๋ยวค่อยละกันครับ วันนี้เราจะลองแบบ เล่นปุ๊บโพสปั๊บนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ